สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะประชาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ แยกบางอ้อจังหวัดนครนายกมีทั้งหมด สามสิบสอง แปลงนะคะ เนื้อที่เริ่มต้น สามร้อยยี่สิบเก้า ตารางวาถึง สี่ ไร่ค่ะ ติดถนนรังสิตนครนายกค่ะ กมที่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ เลยนะคะถนน สี่ เลนนะคะ Golden Land นะคะ Golden Land นะคะสำหรับที่ดินตรงนี้ค่ะ ไฟฟ้าพร้อมค่ะ น้ำประปาพร้อมค่ะท่อระบายน้ำพร้อมค่ะดินถมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อที่นะคะเริ่มตั้งแต่ สามร้อยยี่สิบเก้า ตารางวาจนถึง สี่ ไร่เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อตารางวานะคะ ด้านหน้าเนี่ยที่ติดถนนสี่เลนในตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถนนตรงนี้นะคะเป็นถนนสาธารณะกว้าง สิบสอง เมตรนะคะ กว้าง สิบสอง เมตร แล้วก็ถนนในซอยก็สาธารณะกว้างอีก แปด เมตรนะคะ โครงการนี้ค่ะมีคลองล้อมรอบเลยนะคะ มีคลองล้อมรอบแปลงที่ดินของเรารอบโครงการเลยนะคะ แล้วก็เหมาะที่จะทำบ้านพักอยู่อาศัยนะคะ จุดเช็คอินร้านกาแฟร้านอาหารทำธุรกิจได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ติดถนนสี่เลนนะคะ สวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะสำหรับที่ดินแยกบางอ้อนะคะ แยกบางอ้อนะคะ ก็ติดถนนรังสิตนครนายกกมห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ค่ะ Golden Land นะคะ ถ้าสนใจนะคะ เรามีทั้งหมด สามสิบสอง แปลงนะคะ ตอนนี้เราเปิดขายแล้วนะคะ ถ้าสนใจที่ท่านค่ะเปิดเลยค่ะ เพจขายที่ดิน YouTube เปิ้ลขายที่ดิน Facebook เปิ้ลนักขนานค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด ค่ะ สวัสดีค่ะ